อืมอู้แล้วเสร็จอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่คู่สุกันจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากินข้าวกับตำบักถั่วจ้าพี่น้องจ้ากับปลาเข็งไข่จ้าต้องขอบพระคุณน้าเพิ่นหลายๆกับน้าดาวจ้าน้าเพิ่นกับน้าดาวไต่ได้บักหลายหนึ่งแล้วแบ่งให้จ้าสิพูดโลพุ่นแล้วของสาวปลานั้นแล้วแบ่งให้ โอ้ย มาจ้ะพี่น้องจ้ามีแต่ตัวไข่ๆฉ่ำๆกันเลยจ้ะ โอ้ย ไปสิกินตัวใดก่อนพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตคำแรกแหกหมานอุ้ยตำบักถั่วกับ ปิ้งปลาเข็ง แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืมอืม อืมพี่น้อง ครับฟินเวอร์ อืม ยอดฟักแมวล่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง สุดยอดเลยโอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง อืม อืม แดดแดดแดดไล่เหรอพี่น้อง อ๋อ จักสิกินหยังก่อน อืมอู้ย อ๋อพี่น้องดู อืม ฟินเวอร์ น้องเอ้ยสาวปลาออนซอนปลาเข็ง อุ้ย กางออกก่อน โอ้ย เห็นบ่ โอ้ เห็นบ่พี่น้องไข่ปลาเข็ง ว้าว ราดลงไปแบบนี้เลยจ้า อืม อืม มันแซ่บ มีคนอยากนำอยู่เด้อ เดี๋ยวเหนือมันสาวปลาสิไปเล่มเดียว ว้าว โอ้ ช่ำ พี่น้อง บ่มีไผไผฟินซ้ำสาวปลาละ อืม กลางปลาเค็งนี่มันสุดยอดเลยแข็ง โอ้แสบอีหลี อืม ตัวสุดท้าย เอ้า ว้า ว้า โอ้ อยากแบบฉ่ำๆ อืม พี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บ อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวสาวปานไปเล่มอีกแซ่บอีก แซ่บเพราะยังมุดขี้ดิน ยานแม่เจ้าตอนนี้เพิ่นขึ้นมากินน้ำเบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บคักแซ่บแน่ เอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า